พระเจ้าก็จะบอก อย่างในเรื่องขององคุณสิบเอ็ดประการนะ ท่าที่ควรไป นะทางที่ควรเดินที่ที่ควรเที่ยวน้ำที่ควรดื่มอย่างนี้ อย่างท่าที่ควรไปพระเจ้าก็บอกว่าถ้า เราไปเจอภิกษุที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยทรงแม่บททรงมาติกาก็ให้ เข้าไป ซักถามนะสอบถามแก่ท่านนะว่าข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายขีใน อย่างนี้ คือรู้จักใช้ประโยชน์จากท่าน นะ ท่านจะทำข้อความลึกให้ตื้น นะ ทางที่ควรเดินนะก็คืออริยมรรคมีองค์แปด คือหนทางที่ควรเดิน นะ ส่วนที่ ที่ควรเที่ยวเนี่ย ก็คือ สติปัฏฐานสี่นะ ให้จิตเที่ยวไปในสี่ที่นี้ นะกายเวทนาจิตธรรม นะสี่ที่ ส่วนน้ำที่ควรดื่มนะ ไม่ใช่น้ำในแก้วนี้ นะ แต่น้ำที่ควรดื่มนี่พระเจ้าบอกว่า เวลาที่ ได้ยินเขา ให้ธรรมะกับใครเนี่ย ถึงจะไม่ได้ให้ธรรมะกับเราแต่ก็เราก็เข้าไปเงี่ยโสตลงฟัง นะ อืม ให้ได้ประโยชน์จากอรรถจากธรรมมันนั้นนะ อย่างพระสารีบุตรเนี่ยพระเจ้า แสดงธรรมกับทีฆนคพราหมณ์ก็เงี่ยโสตลงฟังตั้งใจจนได้บรรลุธรรมเหมือนกัน นะ ไม่จำเป็นต้องแสดงธรรมกับเราโดยตรง แต่ธรรมะเนี่ย ถ้าเราได้ยินได้ฟังแล้วเราเอามาใคร่ครวญพิจารณาอันนี้เกิดประโยชน์ทั้งนั้น นะขอให้เป็นธรรมะที่ถูกต้อง นะที่เป็นพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ธรรมะที่ออกจากปากพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง ทีนี้ผู้เจ้า ให้เที่ยวไปในสี่ที่นี้เพราะอะไรถ้าไม่เที่ยวไปในสี่ที่นี้เนี่ย นะ มันผู้มีบาปจะทำอันตรายได้ ท่านก็เคยเล่าว่ามี เต่าอยู่ฝูงหนึ่งนะมันก็ หากินในอยู่ในห้วงน้ำลึก แล้วเขาก็บอกกันว่าอย่าไปหากินแถวนี้นะเนี่ยแถวนี้มันอันตรายให้หากินแถวนี้ ไอ้เต่าตัวหนึ่งก็ไม่เชื่อมันก็เข้าไปหากินแถวนี้ มันก็เลยโดน ชนัก ติดหลังมานะ ของพวกชาวประมง มันก็เดินเข้ามาหาพวกของมัน พวกของมันก็บอกว่าอ้าวเป็นยังไงล่ะไปแถวไหนมาบอกอืมไปในที่ที่ไม่ควรไปนะนะไปมาแล้วนี่ไงชนักยังติดกระดองมาอยู่เนี่ยอืม มันก็เลยถูกพวกสมน้ำหน้านะบอกนี่บอกแล้วอย่าเที่ยวไปในที่ที่ไม่ควรเที่ยวนะอืม อันนี้ก็เหมือนกัน พระเจ้าให้ เราเนี่ยวางจิตอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนะ กายคืออะไร นะกายก็คือก้อนกายอันนี้ มีอะไรบ้างเช่นลมหายใจก็ได้ นะ หรือว่าการเคลื่อนไหวอิริยาบถ หรือว่าการทำงานในปัจจุบัน นะ ให้จิตอยู่กับสามอันนี้นี่ก็แนะนำบ่อย นะ อย่างเวลาทำงานเนี่ยพระเจ้าก็บอกป้านนท์อานนท์ อนุสติมีกี่อย่างนะป้านนท์บอกอนุสติห้ามาห้าอย่างพระเจ้าบอกอานนท์จำไว้อีกอย่างหนึ่ง อนุสติฐานที่หก นะจิตอธิษฐานการงาน ให้รู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบัน นะใช้เป็นฐานที่ตั้งของสติได้ เพราะกายเราจะเคลื่อนไหวเนี่ย จิตจะต้องมาอยู่กับกาย เหมือนกับเราสั่งลองสั่งกายนิ่งๆห้ามขยับ เวลาเราจะเขยื้อนกายปุ๊บใจมันจะสั่งแล้วเหมือนเรานั่งสมาธินิ่งๆอืมคันหลังเนาะ อืมมือจะเอื้อมไปเกา ไม่เอา เดี๋ยวเอ๊ะคันมากขึ้นเอื้อมไปสักหน่อยนะ ใจมันสั่งตลอด เพราะฉะนั้นกายจะเคลื่อนเนี่ย จิตต้องสั่งก่อน พระเจ้าก็บอกว่าถ้าจิตไม่ไหวโคลงกายจะไม่ไหวโคลง กายขยับนั่นคือจิตขยับแล้วอืม เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานแสดงว่า จิตต้องมาอยู่กับกายแล้วสั่งให้กายทำงานนะ <coughs> นี่เป็นจิตอธิษฐานการงาน หรือการเคลื่อนไหวรีบเฉยๆนะเดินกลับไปที่รถเดินจากห้องหนึ่งไปห้องหนึ่ง ขณะที่เดินไปหรือเราเดินจงกรมเราก็ รู้การเคลื่อนไหวอิริยาบถให้จิตอยู่กับกาย ถ้าจิตคิดไปก็ละความเพลินมีสติกลับมาที่กาย จิตหลุดไปมีสติการระลึกได้กลับมาที่กาย กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ มีสติระลึกถึงกายใช้กายเป็นฐานที่ตั้งของการระลึกได้ สติแปลว่าการระลึกได้ ระลึกได้ถึงอะไรระลึกได้ถึงกาย นะ อย่างที่สองก็ให้ระลึกได้ถึงเวทนา เวลาระลึกได้ถึงเวทนาเนี่ย ให้นึกถึงสุขหรือทุกข์ไหม ให้นึกถึงอุเบกขา นะ ตั้งไว้ซึ่งอุเบกขาเอาไว้ เวลาสุขมาก็ ทิ้งมันไป เวลาความทุกข์มาก็วางมันไป ให้ตั้งไว้ซึ่งอุเบกขา สัตตวิหารธรรมซึ่งพระหลานขีณาสพนะทำได้ก็คือเมื่อตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ พระหลานขีณาสพผู้นั้นเนี่ยวางอุเบกขาได้นะตั้งไว้ซึ่งอุเบกขา นี่เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ของพระอรหันต์อย่างหนึ่งนะที่พระเจ้าได้ ตรัสบอกสอนเอาไว้ นะอันนี้เราก็อยู่กับกายละ ลมหายใจก็ได้พระเจ้าบอกลมหายใจนี้เป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลาย รู้ลมก็ชื่อว่ารู้กายเหมือนกัน นะอยู่กับอุเบกขาก็ได้นะอยู่กับจิต อยู่กับจิตผู้รู้ว่าขณะนี้เนี่ย ผู้รู้รู้อะไรอยู่ นะ เช่นอานาปานสติพระเจ้าก็ยกอานาปามา ขณะที่จิตไปรู้ลมหายใจเนี่ยผู้รู้เนี่ยไปเกาะลมหายใจ นะ เพราะว่าผู้รู้เนี่ยจะวนไปในสี่ธาตุ นะรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุ ขณะที่ผู้รู้มารู้รูปธาตุคือลมหายใจอยู่เนี่ย คนคนนั้นนะมาระลึกได้ถึงผู้รู้ นะ ผู้รู้เข้าไปรู้ลมหายใจเนี่ยมีสองธาตุทำงานด้วยกัน ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้คือลม ผู้รู้เข้าไปตั้งอาศัยหรือเข้าไปรับรู้หรือเข้าไปกินอาหารหรือเข้าไปเกาะเกี่ยวนะหรือเข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์แล้วแต่จะพูดนะ เรามา ดูว่าผู้รู้กำลังรู้อะไร ใครเห็นตรงนี้ก็เรียกว่าผู้นั้นเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสติสัมปชัญญะ นะที่พระเจ้าอธิบายเรื่องจิตตานุปัสสนา ในสติปัฏฐานสี่โดยอาศัยอานาปานสติเป็นฐาน นะขณะที่รู้ลมหายใจอยู่เนี่ย นะ พระเจ้าบอกว่าเราไม่กล่าวอานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ นะนั่นก็คือว่า คนคนนั้นเนี่ยจะรู้ว่าขณะนี้จิตผู้รู้กำลังรู้อะไรอ๋อกำลังรู้ลม เท่ากับเขาว่าดูจิตแล้ว ว่าตอนนี้จิตรู้ลมไม่ได้ไปรู้สัญญาไม่ได้ไปรู้สังขารไม่ได้ไปรู้เวทนา นะคือไม่ได้ไปรู้ความคิดอดีตไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องอนาคตไม่ได้ไปรู้สุขทุกข์อะไร แต่มารู้ลมหายใจ นะ พุทธเจ้าบอกภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสติ มีสัมปชัญญะ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เขาวางความยินดียินร้ายในโลกออกได้แล้ว การวางความยินดีได้เนี่ยชื่อว่าวางราคานุสัยได้การวางความยินร้ายได้ความไม่พอใจชื่อว่าวางปฏิฆานุสัยได้ ถ้าเราฝึก สร้างความเคยชินในการวาง ราคานุสัยปฏิฆานุสัยซึ่งเป็นสังโยชน์ตัวที่สี่ตัวที่ห้าที่พระอนาคาจะต้องละ นะ แล้วก็ตั้งไว้ซึ่งอุเบกขา อยู่กับจิตเฉยๆว่าตอนนี้จิตรู้อะไรจิตรู้ลม นี่เป็นจิตตานุปัสสนานะในสติปัฏฐานสี่แง่มุมหนึ่ง โดยอาศัยอานาปานสติ ตัวจิตตานุปัสสนาก็ มีหลายแง่มุมที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ เราไปดูใน สัมมาสติ จะมีอธิบายไว้เยอะว่า จิตตานุปัสสนาเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะอันนี้ก็เป็นแง่มุมหนึ่งโดยอานาปานสติ อีกแง่มุมหนึ่งธรรมานุปัสสนานะอันนี้ที่ที่ควรเที่ยวเห็นแง่มุมอะไร เห็นแง่มุมของ ความไม่เที่ยง ความจางคลาย ความดับไม่เหลือความสลัดคืน เราเห็นแง่มุมอันนี้ใช้ตรงนี้เป็น ฐานที่ตั้งของการระลึกได้ ระลึกได้ถึงการที่จิตเนี่ยมันมีการแปรเปลี่ยน นะจิตที่รู้ลมอยู่เนี่ย เราตั้งใจให้รู้ลมแต่มันก็หายไปต่อหน้าต่อตาเรานะ อืมเราสั่งรู้ลมหายใจเข้าออกแป๊บไปคิดแล้ว ไม่ได้สั่งให้คิดมันก็ไปคิดไม่ได้อยากให้ไปรู้นี่มันก็ไปรู้ใช่ไหม อืมมันลากเราไปต่อหน้าต่อตาเหมือนกันนะ ขณะที่มัน แวบไปเนี่ย เราเห็นอะไร เราจะเห็นว่า อารมณ์หนึ่งจะดับไปก็คือลมหายใจหายไป แล้วเราไปคิดอดีตอย่างนี้ นะ อดีตคืออะไรเกิดขึ้น สัญญาขันธ์เกิดขึ้น เพลินไปสักสองสามนาทีมันนึกได้ต้องรู้ลมเนี่ยพระเจ้าสั่งไม่ให้ลืมลมกลับมาที่ลมหายใจ ลมหายใจที่ดับไปก็เกิดขึ้นอีกแล้ว เกิดดับแล้วเนี่ย ใครเห็นอย่างนี้ พระเจ้าก็บอกผู้นั้นเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือแล้วอยู่ที่เราจะเห็นมุมใด ขณะที่จิตดับจากลมไป ถ้ามองลมก็คือลมดับหรือรูปดับ สัญญาเกิด สัญญาตั้งอยู่สักพัก กลับมาที่ลมอีกลมก็เกิดขึ้นสัญญาที่ตั้งอยู่เมื่อกี้ก็ดับไป รูปนามเกิดดับตลอดเวลา ผู้นี้เท่ากับกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ ใครทำได้อย่างนี้ผู้เจ้าก็บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งไปกว่านี้ เขาทำแค่นี้ เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้เลยนะอันนี้ทรงอธิบายไว้ในเรื่องของอาหารสี่ กัปปลีกาลอาหารผัสสะอาหารมโนสัญเจตนาอาหารแล้วก็วิญญาณอาหาร อาหารคือวิญญาณเห็นวิญญาณไม่เที่ยงจังคลายดับไปนี้ไปเกาะอารมณ์นี้ ดับไปมาเกาะอันนี้ดับไปไปเกาะอันนี้ นี่จิตจะทำงานตลอดเวลานั้นเวลาจิตฟุ้งอย่าไปโมโหมัน ให้มันเกิดปัญญา ให้เกิดประโยชน์ไว้มันฟุ้งไปในอะไร การที่จิตฟุ้งผู้เจ้าบัญญัติได้อ๋อจิตจะวนไปในธาตุนี้ธาตุนี้ธาตุนี้กลับมาธาตุนี้ แล้วก็บัญญัติว่าวิญญาณเนี่ยจะวนไปในกี่ธาตุ วนไปในสี่ธาตุแค่นี้ผู้เจ้าจึงสรุป ว่าวิญญาณจะเข้าไปตั้งอาศัยในสี่ธรรมธาตุนี้จึงเรียกสี่ธรรมธาตุนี้ว่าวิญญาณฐิติ ฐานที่ตั้งของวิญญาณคือรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุ ใครเห็นตรงนี้พระโสดาบันนั้นเนี่ย เห็นว่าจิตเนี่ยวนไปในสี่ธาตุนี้ เป็นอาสาธารณญาณ ญาณคือความรู้ที่ไม่มีในบุคคลทั่วไป นะ เพราะว่าเรามานั่งดูจิตอยู่ ดูว่าจิตทำงานยังไงไปนี่ไปนี่ไปนี่มันเที่ยวไปไหนบ้างนี่มันเที่ยวไง นะ และขณะที่มันอยู่ในรูปธาตุขณะที่วินาทีที่มันรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ อีกสามธรรมชาติมันรู้ไหมไม่ได้รู้ แสดงว่าจิตรับรู้ได้ทีละธรรมชาติ ขณะที่ไปก่อสัญญาไม่รู้ลมละไม่รู้สังขารไม่รู้เวทนา นะมันรู้ได้ธาตุเดียว นะผู้เจ้าจิตรับรู้ได้ทีละธรรมธาตุนะ ไม่สามารถรู้ได้สองธรรมธาตุควบกันนะ แต่มันอาศัยความเร็ว นะวิ่งผ่านไปในธรรมธาตุต่างๆเกิดดับ และจิตที่ไปในแต่ละธรรมธาตุเนี่ย ดวงเดียวกันไหม คนละดวงกันเองนะคนละดวงกัน นี่จำหลักการตรงนี้ไว้ดีๆนะจิตเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดดับเดี๋ยวนี้ รู้ก็คือเกิดขึ้นนะจิตไปรับรู้นี้ปั๊บนี่เกิดปั๊บในดวงนี้ พอหายไปปุ๊บไปรู้อันใหม่เนี่ยดับอันนี้แล้วนะจิตดวงใหม่เกิดขึ้นไปก่อให้ดวงใหม่ นะ พอจิตดวงนี้ดับเนี่ย ดับก็คือหายไปแล้วนะอืม จิตดวงใหม่เกิดขึ้น ในธรรมธาตุใดไม่รู้แล้วแต่เราจะไปเกาะ เราเลยไม่รู้ว่าความคิดข้างหน้าของเรามันจะไปคิดอะไรเหมือนกัน เวลาเรานั่งสมาธิเราสั่งรู้ลมเฉยๆปุ๊บมันไปคิดแล้วถามว่าเรารู้ก่อนไหมว่ามันจะไปคิดเรื่องนี้ก็ไม่รู้ นะถ้าสั่งรู้ลมมันไปแป๊บไปเดี๋ยวไป เรื่องยี่สิบปีสามสิบปีบ้าง เรื่องชอบบ้างเรื่องไม่ชอบบ้างนะอืม มีเพลงอะไรเอาไปแต่งบางสิ่งที่อยากจำกับลืมอยากอยากลืมกับจำอย่างเศร้าเลยนะ อืมไอ้เรื่องที่ไม่อยากจำนะจำดีนักนะเวลาเข้าห้องสอบลืมหมด นะท่องมาแทบตาย นักศึกษานี่เครียดกันมานักต่อนักนะ ท่องมาอย่างดีจำไม่ได้ มันไม่มีความแน่นอนอืม นี่สติปัฏฐานสี่ ฐานที่ตั้งของการระลึกได้ ถ้าระลึกได้ถึงสี่อย่างนี้เรียกว่าผู้นั้นมีสติ ที่ถูกต้อง นะ สัมมาสติ เพราะนั้นนึกง่ายๆกายคตาสติคิดอะไรไม่ออกรู้ลมหายใจก็ไว้ นะหรือกลับมารู้ปัจจุบัน หรือให้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมได้หมดอยู่อุเบกขาอยู่กับผู้รู้เฉยๆหรือเห็นความไม่เที่ยงจางคลายความดับไป นะ ขณะที่ ลมเนี่ยดับไปจากรูปเนี่ยมันก็มองได้สองอันนะ ว่าหนึ่งลมดับหรือสองจิตที่รู้ลมเนี่ยดับ นะเพราะมันอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น วิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณ ต่างคนต่างอาศัยกันและกันในการเกิด ปฏิจจสมุปบาท พอย้อนขึ้นไปจากผัสสะ อะไรเป็นเหตุให้เกิดผัสสะสลายนะอะไรเป็นเหตุให้มีสลายนะนามรูปอะไรเป็นเหตุให้มีนามรูปวิญญาณอะไรเป็นเหตุให้มีวิญญาณนามรูป นะ จะมีสายปฏิจจะ อยู่แบบหนึ่งที่ไปสุดแค่วิญญาณกับนามรูปยันกันไปยันกันมานะ อะไรเป็นเหตุให้เกิดสลายนะนามรูปอะไรเป็นเหตุให้เกิดนามรูปวิญญาณอะไรเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณนามรูปนะยันกันอยู่แค่นี้อืม สุดแค่นี้ อืม <coughs> นี่คือสายปฏิจจ์อีกอันหนึ่ง ลองท่องกันนะบอกไปหลายทีนี่ต้องสายปฏิจจ์ท่องให้คล่องนะ นี่วันนี้เอามาแจกด้วยมั้งเนี่ยนะ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเนี่ยท่องให้คล่องเลย แล้วก็กฎอิทัปปัจจตาอิมัสมิงสติตังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทายตังปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น แล้วสายวงรอบการดับ พระเจ้าบอกแค่รู้สี่บรรทัดเนี่ยโกฏิทัปปยตาเนี่ยจะเป็นผู้ที่คล่องแคล่ว นะในสายปฏิจจสุบาท นะ เป็นธรรมะที่อนุเคราะห์โลกเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นเหตุให้พรหมจรรย์ พระสัทธรรมตั้งมั่น มีอายุยืนยาว เป็นประโยชน์แก่มหาชนเป็นจำนวนมาก ก็ ลองให้คล่องๆกันไว้นะ อันดับแรกทรงจำก่อน นะเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่งสัจธรรมสิบสองขั้นตอน ฟังธรรมแล้วทรงจำไม่ได้ทรงจำได้แล้วเนี่ยใคร่ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะแล้วจะมีอุตสาหะ ผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม สิบสองขั้นตอนตั้งแต่การมีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้นะ เพราะนั้นในขณะที่วิญญาณดับจากลมปุ๊บเนี่ยมองได้สองมุมคือลมดับหรือรูปดับ หรือ วิญญาณคือจิตดับนะและขณะที่ ไปรับรู้ ธรรมอารมณ์เช่นสัญญาขันธ์นะรู้อดีต นะก็เท่ากับอดีตเกิดหรือว่าวิญญาณเกิดอีกครั้งหนึ่ง นะ มีสัญโยคะจิตผูกกับอารมณ์รู้ต่อไป สองสาม นาที มีสติระลึกได้กลับมา วิญญาณดับหรือสัญญาดับก็มองได้สองมุมแล้วแต่จิตจะไปสนใจตรงไหน นะสนใจธรรมอารมณ์ก็จะเห็นธรรมอารมณ์ดับ ทีแรกมันจะไม่ ไม่ค่อยสนใจวิญญาณหรอกเพราะจะรู้สึกว่าวิญญาณเป็นเรา เราจะไม่มามองดูตัวเราแต่จะไปสนใจว่าเราไปรู้อะไร มันจะสนใจสิ่งที่ เราไปรู้นะ พอปล่อยวางสิ่งที่เราไปรู้เรื่อยๆแล้ว ทีนี้ก็ เริ่มเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราไปรู้มันก็ไม่ใช่ชีวิตอะไร แล้วใครเป็นคนเคลื่อนไปเคลื่อนมาอ้าววิญญาณ เอ๊ะมันยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย มีระบบชีวิตอยู่ ก็มาดูวิญญาณอีก เอ๊ะวิญญาณจริงๆก็เกิดดับ ดูไปดูมาเอ๊ะวิญญาณก็ไม่ต่างอะไรกับ กรวดหินดินทรายท่อนไม้ท่อนฟืนมันก็เกิดเกิดดับของมันไปตามภาษาของมันเท่านั้น ก็ไม่ใช่ผู้รู้อะไร เป็นชื่อผู้รู้เฉยๆก็รู้ แต่มันก็ไม่ได้ เป็นชีวิตอะไร มันก็ทำงานไปตามระบบของมัน ไปตามธรรมชาติของมัน พระหลันแต่ก่อนจึงมองมองฟองน้ำ ฝนตกลงมา ในบ่อในแม่น้ำในทะเลนะก็เห็น เม็ดฟองน้ำเกิดขึ้นตามผิวน้ำป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะเต็มไปหมดเลยเป็นแสนเป็นล้านนะ ก็เหมือนดวงจิตอุปมา อาการจิตเราก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับอืม พระเจ้าก็จึงบัญญัตินะจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืน จิตเกิดดับอยู่ตลอดเวลา มีมากมายมหาศาลไม่มีประมาณ อยู่ที่ว่าเราเข้าไปยึดดวงไหน เข้าไปยึดอะไร พระเจ้าก็จึงให้เข้าไปตั้งไว้ซึ่งอุเบกขาให้มาก สร้างความคุ้นเคยกับอารมณ์อันนี้ อย่าไปสร้างความคุ้นเคยกับความพอใจไม่พอใจ อย่าไปสร้างความคุ้นเคยกับอดีตอนาคตให้วาง อยู่ปัจจุบันให้มากสร้างปัจจุบันให้มากนะ การที่ทำตามพุทธเจ้าตรงนี้ งานของเราทางโลกก็จะดีด้วย งานทางธรรมก็จะได้ด้วย งานทางโลกถ้าเราอยู่ปัจจุบัน งานของเราก็จะผิดพลาดน้อย นะอืม มีความละเอียดรอบคอบในงานนั้น ยิ่งถ้าเป็นงานที่ละเอียดนี่ยิ่ง สำคัญมาก นะ จิตเผลอออกไปในเรียบร้อยนะอืม อยู่หน้าเครื่องจักรนี่ก็มือขาดแขนขาดกันนะเยอะเลย เพราะฉะนั้นการวางจิตอยู่กับปัจจุบันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่พระเจ้า บอกบ่อยสอนบ่อยนั่นก็คือการอยู่ในสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ที่ที่ควรเที่ยวของจิตให้จิตเที่ยวไปในสี่ที่นี้ นะ วันนี้ก็ได้อะไร นะท่าที่ควรไปทางที่ควรเดินที่ที่ควรเที่ยว นะน้ำที่ควรดื่ม นะ